ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero Ten กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพูดถึงสิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ตอนนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าสิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง สำหรับอย่างแรกที่คนเล่นไม่เก่งควรทำก็คือ ศึกษาตัวละครให้ละเอียดครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะถ้าเราศึกษาตัวละครละเอียดพอ มันจะทำให้เราเล่นตัวละครนั้นๆได้อย่างถูกต้อง ไม่ต้องกลัวกด skill มั่ว แถมถ้าเราศึกษาตัวละครมาละเอียดมากพอ มันอาจจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจปั้นตัวละครหรือเปิดตัวละครให้กับเราได้ครับ เช่นถ้าเราศึกษาตัวละครไว้หนึ่งตัว เราก็จะรู้ว่าตัวละครไหนจำเป็นกับตัวละครนี้บ้าง และมันก็จะทำให้เราวางแผนปั้น หรือเปิดตัวละครให้เหมาะสมได้ครับ สิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำอย่างที่สองก็คือ ศึกษา monster แต่ละตัวให้ดีครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับข้อแรกนะครับ แค่เปลี่ยนจากตัวละครเป็น monster โดยถ้าจะให้พูดถึง monster ในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายตัวเลยนะครับที่มี mechanic เฉพาะสำหรับการเคลียร์ ซึ่งถ้าจะให้ผมยกตัวอย่าง ผมขอยกเป็นบอสต้นไม้เน่าแล้วกันนะครับ โดยบอสตัวนี้เนี่ยจะมีท่าโจมตีพิเศษที่สามารถ one shot ตัวละครเราได้เลยแบบไม่สนโล่ แต่เราก็สามารถขัดมันได้ด้วยการโจมตีธาตุที่ต่อเนื่อง กับการโจมตีที่มีพรวิญญาณราตรีครับ ซึ่งถ้าเรารู้ข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเราได้มากเลยครับในการต่อสู้กับบอสตัวนี้ ส่วนเหตุผลที่ผมยกตัวอย่างเป็นบอสตัวนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าสำหรับผมแล้วบอสตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตาบาปของผมเลยนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบศึกษามอนให้ละเอียดเท่าไหร่ พอไปเจอบอสตัวนี้ใน Abyss มันเลยทำให้ในรอบนั้น ผมไม่สามารถจบ Abyss ชั้น สิบสองได้ครับ แต่เอาจริงๆนอกจากบอสตัวนี้เนี่ยก็ยังมีรูปปั้นมังกรลาวาอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมไม่ยอมศึกษาให้ละเอียด มันเลยทำให้ในการต่อสู้ครั้งแรกกับบอสตัวนี้ ผมนั้นเอาธาตุน้ำไปสู้ครับ สิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำอย่างที่สามก็คือ ขยันปั้นตัวละครครับ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเราเป็นผู้เล่นที่เล่นไม่ค่อยเก่ง เราควรหาอะไรมาชดเชย skill play ที่ขาด และการปั้นตัวละครก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพยายามอย่าปั้นตัวละครหลายตัวพร้อมกันนะครับ เพราะด้วย rate drop artifact ที่มันค่อนข้างเกลือ มันเลยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่เราจะปั้นตัวละครเสร็จก่อนคอนเทนต์ end game รีรอบ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเวลาจะปั้นตัวละครก็ห้ามปั้นตัวละครเกินสองตัวพร้อมกันนะครับ คือมันก็จริงอยู่นะครับ ที่ต่อให้เราจะโฟกัสกับการปั้นตัวละครแค่ตัวเดียว มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะปั้นเสร็จก่อน end game รี แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าปั้นหลายตัว แต่ใช้ไม่ได้ทุกตัวนะครับ สิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำอย่างที่สี่ก็คือ เปิดตัวละครมาเล่นเยอะๆครับ เอาจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยข้อนี้แทบไม่จำเป็นเลยครับ เพราะต่อให้จะเป็นใน Abyss เราก็ยังฝืนใช้ตัวละครที่มีผ่านไปได้ แต่ด้วยการมาของตัวละครทำให้นอกจากที่เราจะต้องปั้นตัวละครไว้เยอะแล้ว เรายังต้องมีตัวละครเยอะๆด้วยนะครับ เพราะในตัวละครแต่ละรอบมันจำกัดธาตุที่ใช้ได้ ทำให้เราจำเป็นต้องเปิดตัวละครไว้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสี่ดาวหรือห้าดาวก็ตาม แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับ ว่าดวงแต่ละคนมีไม่เท่ากัน อย่างผมเนี่ยหลุด rate ได้จีนกับเพื่อฉิงจน ซี หก ทั้งคู่แล้ว แถมล่าสุดก็เพิ่งคว้าแสงดาวได้ mavuika มา เรียกได้ว่าเกลือจะจัดเลยนะครับผมเนี่ย สิ่งที่คนเล่นไม่เก่งควรทำอย่างที่ ห้า ก็คือ พยายามเลือกใช้ตัวช่วยที่เหมาะสมกับเราครับ โดยสำหรับตัวช่วยในที่นี้เนี่ย ผมหมายถึงตัวช่วยประเภท buff ที่มักจะมีในคอนเทนต์ endgame กับกิจกรรมอีเวนต์บางอันที่เกี่ยวกับการต่อสู้ครับ เพราะถ้าเราเป็นคนเล่นไม่เก่ง การเลือกตัวช่วยที่เหมาะกับ playstyle ของเรา มันจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งครับ หรือถ้าเราคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวช่วยอะไรดี ก็ให้เลือกตามยูทูบเบอร์ที่เขาแนะนำได้เลย แต่เป็นไปได้เนี่ย นอกจากจะเลือกให้เข้ากับ playstyle ของเราแล้ว เราก็ควรเลือกให้เข้ากับตัวละครที่เรามี หรือตัวละครที่เราใช้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเลือกมาแต่ไม่ได้ใช้ มันจะเสียของเอา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ